มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ทำให้สถาบันกษัตริย์ที่เคยเป็นหลักของความเป็นไทยถูกลดบทบาทลง และเกิดสิ่งใหม่ขึ้นกับความเป็นไทย คือรัฐธรรมนูญและสิทธิเสรีภาพของประชาชน เปลี่ยนแปลงการปกครองไม่นาน จอมพล ป.พิบูลสงครามขึ้นสู่อำนาจสูงสุด และพยายามสร้างชาติใหม่ในสมัยประชาธิปไตย เครื่องมือสำคัญในการสร้างชาติครั้งนี้คือ ความเป็นไทย โดยมีหลวงวิจิตรวาทการเป็นครีเอทีฟคนสำคัญ ยุคนี้เราเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย เราเริ่มมีนางสาวไทย เราเรียนประวัติศาสตร์ชาติกันมากขึ้น เราเริ่มเคารพธงชาติตอน 8 โมงเช้า เราเริ่มใช้คำว่า สวัสดี และเรามีก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
ของจริงหรือของปลอม